สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในวันนี้เช่นเดิมครับ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำหลังจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญคือ Non-Farm Payroll กันครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมในรายการ Gold Tonight by MTS Gold ซึ่งเป็นรายการที่ทดแทน Money Channel ทุกเวลาสามทุ่มนะครับ ข้อดีของรายการนี้เราก็จะมีความอิสระในการพูดคุยกับท่านผู้ชมมากขึ้น และข้อดีที่สองก็คือถ้าท่านผู้ชมมีการติชมก็เชิญผ่านทาง Facebook ของบริษัทได้นะครับ และเราก็อยากให้ท่านได้เชื้อเชิญเพื่อนหรือกดไลค์ใน Facebook นี้เมื่อท่านได้รับการติชมนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับคณะทำงานหรือปรับปรุงให้มากขึ้นครับสำหรับราคาทองคำในวันนี้ ซึ่งเป็นวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ผ่านไปเร็วนะครับ เดือนเดียวสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก่ไปอีกเดือนครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำยังคงมีความผันผวนในระยะสั้น แต่การที่ราคาผันผวนแล้วไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญเนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างดีครับ เพราะว่ายังเป็นทิศทางที่ไม่เสียทรง การที่ราคามีการปรับตัวลงมาบ้าง เป็นการสร้างฐานของความมั่นคง ก่อนที่จะมีการปรับตัวในทิศทางใดๆต่อไป โดยในพื้นฐานในทางเทคนิคนั้น ถ้าราคาขึ้นไปต่อเนื่องนั้น ก็จะเปิดสภาวะซื้อเกินหรือขายเกินขึ้นกับสภาวะ ฉะนั้นการที่มีการหยุดพักแล้วก็ปรับฐานของราคานั้น เป็นเรื่องปกติของตลาด ซึ่งตลาดที่แข็งแรงก็คงต้องทำแบบนี้ พักเพื่อปรับฐานอีกนิดนึง แล้วจะไปต่อในทิศทางขึ้นหรือลงก็ได้ ถ้าสามารถยังคงรักษาทรงอยู่บริเวณเหนือ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ขึ้นไป ต้องถือว่าดีครับ อย่างไรก็ตาม ปัจจัยตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าวันนี้ เรื่องของ Non-Farm Payroll ออกมาพลิกความคาดหมายครับ ตลาดคาดว่ามันจะต่ำลงมาเพราะว่ามีเรื่องของ Shutdown Government Shutdown เนี่ย คาดว่าจากบริเวณ ของเดิมจะลงมาเหลือสามร้อย เดิมสามร้อยยี่สิบคาดว่าจะลงมาเหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ปรากฏว่า ออกมาจริงๆสามร้อยกว่าเหมือนกันครับ นั่นหมายความว่า สภาวะการจ้างงาน ในเดือนที่แล้วยังไม่กระทบครับ แต่อย่างไรก็ตามผมมั่นใจเหลือเกินครับ เดือนหน้าต้องกระทบครับ เพราะว่าเป็น government shutdown ที่ ยาวนาน ไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ในประวัติศาสตร์ ยังไงก็ไม่กระทบเดือนนี้ก็ต้องเดือนหน้าแหละครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริง ก็ กลับมาดู ราคาทองคำ กับสภาพโดยรวมของตลาดก็จะเห็นได้ว่า ราคาทองคำก็ ยังคงแกว่งนะครับ ทั้งขึ้นและลงสลับกันไปนะครับเพราะว่า ยังมีแรงขายทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญหนาแน่นพอสมควร ก็ต้อง เชียร์กันนะครับว่าให้ ยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญให้ได้ สักอีกสองวัน ก็จะสามารถปรับขึ้นไปได้ นะครับแต่ว่าถ้ายืนอยู่ไม่ได้ปรับลดลงมาก็ต้องพยายาม คิดหามาตรการในการติดตามหรือควบคุมความเสี่ยงต่อไป อันนี้ก็เป็นธรรมดาของตลาดนะครับที่ จะมีความผันผวนปั่นป่วน อย่างไรก็ตามภาพรวม ที่ MTS Gold แม่ทองสุกเรา อยากที่จะมอบให้ท่านฟังท่านผู้ชมก็คือว่าการลงทุนทองคำ ยังคงน่าสนใจมาก แต่ควรเปลี่ยนรูปเป็น ยู เอส ดอลลาร์เทอมต่อออนซ์ เหตุผลชัดเจนมากครับเพราะว่า ในยุคนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทองขึ้นบาทแข็งทองลงบาทอ่อน นั่นก็หมายความว่า ราคาทองของไทยนั้น คงจะไปไหนไม่ค่อยได้ไกล กว่าระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หกร้อย บาทต่อบาททองคำเท่าไหร่นะบวกลบแถวนี้ครับ ประเด็นต่อไปที่จะต้องติดตามก็คือเรื่อง การเจรจาการค้าระหว่าง จีนกับ สหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นคู่ชกที่ สมศักดิ์ศรีทั้งคู่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อยแต่ว่าโดยภาพรวม เหมือนกันน่าจะพอที่จะตกลงกันได้ ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกมาในค่ำคืนวันนี้เนี่ย ยังบ่งบอกว่า ภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแข็งแรงครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงาน หรืออัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรวมทั้ง อัตราการค่าจ้างซึ่งก็ยังดูแล้ว ยังโอเคอยู่ วันนี้อย่าลืมนะครับมี Non-Farm Payroll Unemployment Rate ซึ่งสูงขึ้นมานิดหน่อยเองนะครับแต่ว่า เอา average hourly earnings ยังออกมาคงเดิมหมายความว่าอัตราค่าจ้าง ยังคงเดิมไม่ต่ำลงครับ ฉะนั้นในเชิงการลงทุนทองคำณขณะนี้ก็ ยังมองเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ แต่ MTS Gold ก็ย้ำกับนักลงทุนว่าหาจังหวะในการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวเท่านั้น แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาปรับตัวสูงขึ้น อย่าลืมนะครับ อุดหนุนเกื้อหนุนกันกับ MTS Gold แม่ทองสุกครับ ซึ่งเรามีระบบ ซื้อขายทองคำแท่ง ไม่ว่าจะเป็นรูปของสกุลค่าเงินบาท หรือสกุล ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นการลงทุนโดยตรงไปที่ตลาดโลกตลาดต่างประเทศ ท่านจะทำกำไรได้โดยตรง ฉะนั้นถ้าหงุดหงิดหัวใจในการถือครองทองคำแท่ง เลือก MTS Gold เพราะว่าเป็น บริษัทที่มีความมั่นคง และมีชื่อเสียงยาวนานกว่า หกสิบ ปีครับ เรามั่นใจว่าเราสามารถบริการท่านได้ในทุกๆรูปแบบ ฉะนั้นปรึกษาเราได้ผ่านทาง ช่องทางต่างๆ หรือมาพบเราได้ที่บริษัท เพื่อศึกษา ความเป็นไปได้ในการร่วมลงทุน ในทองคำเพราะว่าปีนี้ น่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับนักลงทุนทองคำถ้าเลือก Product ได้ดีนะครับ ก็ย้ำว่าแนวรับณขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญในระยะแบบสั้นๆรายวัน แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญครับ ก็ยังเป็นกลยุทธ์หลักที่ ขาขึ้นแต่ว่าอย่าเพิ่งไปลุยมากนัก ดูจังหวะนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ เรียกว่า ปรับฐานอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ก็ขอให้ท่านนักลงทุนในทองคำโชคดีมีกำไรในการลงทุนนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์ ในรายการ Gold Tonight by MTS Gold ทาง Facebook Live ของเราครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ก็อย่างที่คุณหมอว่านะครับ หลังจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญทั้ง สาม ตัวออกมานั้น ราคาก็ยังสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ซึ่งเป็นแนวรับระยะสั้น ส่วนประเด็นอื่นๆที่น่าติดตามกันต่อนะครับ ก็คือประเด็นสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐครับ ซึ่งภาพรวมนั้นคุณหมอยังมองราคาทองคำเป็นทิศทางขาขึ้น และให้แนวรับระยะสั้นไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนกลยุทธ์นักลงทุนช่วงนี้ คุณหมอแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว และขายทำกำไรเมื่อราคาพุ่งสูงขึ้นครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจากกันสัปดาห์นี้ ฝากให้นักลงทุนกดปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ใน Facebook และ Subscribe ทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ เพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสาร และการวิเคราะห์ทิศทางราคาของ product ทางการเงินต่างๆจากพวกเราแม่ทองสุกครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Gold Tonight by MTS Gold ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สามทุ่ม ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ